อืม
เป็นไงพี่
ฮ้อนครับ
<laughs> อ่าไม่ได้แล้วครับ ค่อยแล้วผมจะตับ ตับเครื่องก่อน ปลาเล่วะนี่ ปลานิ่นครับปลานิ่นใส่เล็กแจ่วเห็ดเฟืองเห็ดฟางครับ แล้วก็ ต้มปลา สวัสดีครับผมแขกตี้ Channel ครับกลับมาอีกแล้วครับผมห่างหายไปโดนครับผมวันนี้มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ พี่โหน่งครับผม มิ่ง มิ่งครับใช่ สองไฟไหมเนี่ย เชฟเมย์ครับผม แล้วก็พี่รุธครับผม อ่า มื้อนี้มี มีมีมีเมนูมาครับไปว่านแหมาครับ ไม่ได้ทายตอนว่านแหนะครับ อันนี้ได้ปลา ปลาบูตัวใหญ่ครับใส่ใหญ่เลย นี่นะครับโอ้โห นี่แหละครับจะต้มนะครับจะต้ม ครับผมที่เหลือกับปลานิ้นกับชีทอดทอดไอทอดครับผม โอเค ทานไปเบิ้งกันครับผม แก้ว
เอานี่บ่บ่ขามเปียกใส่บ่หรือเอาแต่ใบบักขามพอแล้ว
<laughs> ผู้ชายใส่ควันครับ
น้องเมย์ นะครับ ขามเปียกใส่น้ำบ่
มีหน้าที่รับผิดชอบอย่างครับพี่
วันนี้มาเป็นคนดังครับ
คนดัง
ดังไฟครับ
โอ้ โอเคครับนี่ อันนี้ขี้ต้มมันยังก็
ปะบู
ต้มปลาบูครับ ใส่หัวไข่ต้มไปทานแล้ว เดี๋ยวตัวกำลังคั่วอยู่ครับ นี่ผู้ชายดังไฟครับผม ปลาบูตัวหนึ่งเต็มจานเลยครับตัวใหญ่ไส้ใหญ่ไส้จะขีดเหรอ แปดขีดครับผมนี่เครื่องไอ้ต้มใบมะขามตะไคร้ใกล้ใกล้แล้ว ให้มันเดือดจังหน่อยแล้วก็จะเอาปลาลงครับ นี่ต้ม ต้มต้มส้มแซ่บๆครับ โอ้หากินยากเลยครับนี่ พี่เจ้าเคยกินบ่นี่ไอ้ ต้มมันนี่
โอ้ไม่เคยกินครับ
ทำไมอ่ะ
ปกติกินแต่ต้มปลาฉลามครับ
บ่ เป็นตัวแซ่บบ่ต้มปลาสลาม
อันนี้คือปลาบู่เหรอครับ
ปลาบูปลาบู นะครับเริ่มเดือดแล้วเอาดึงลงเลยมานี่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอ้ทูอย่าไปคนมันนะครับ ตามสเต็ป
ไม่ได้แล้วมัน
นี่
พอดีแล้ว น้ำพอดีตอนนี้
ครับผม อ่าถามมาสุกครับ
นั่งดมควันก่อนใช่ไหม
ไอ้เจียว
เจียวเจียวเห็ดเจียวเห็ดฟาง
เจียวเห็ดฟาง
แม่น
เห็ดเอามาใส่นี่เก็บไว้ข้างในบ่
เก็บอยู่ทุ่งนา
บ่
ได้ ไปเจ้ากบแล้วเออบ่เอาจะเห็ดฟางก่อน
<laughs> เออที่ตำเจียวเห็ดแล้วก็ต้มปลาข้าวเหนียวร้อนๆครับ อุ้ย นี่ก็แซ่บเหมือนกันครับนี่ คั่วเอาก้างออกแล้วเรียบร้อยแล้ว นะ
ฉีกว่านี่ลองมึง
แล้วก็บักบักบักเก็ดให้มัน
บ่กล้า
เออบักก้างให้มันกรอบๆครับ
คืออยู่
รับรองแซ่บ อื้อหือ คำคมด้วยพี่
ทอดปลาต้องใช้ไฟครับ แต่ถ้าทางนี้กันไป ไม่ต้องใช้อะไรเลย
บื้อ ติงลิงติงลิงติงลิงติง
จนมาพอกับตา
นี่ครับโอ้นี่ต้นนี้กรอบกรอบแห้ง งามๆเลยได้แล้วต้นนี้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ฮะ
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ <laughs> ครับผมเอาอะไรนะครับทอดปลาหน่อยครับ
เราไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้ นี่เกือบไหม้ครับผมพอดีแล้วนี่สวยงามเลย โอเค
เอาพี่แก้ข้าว
อืม
โอ้ยน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
โอ้ โอ้ผู้หญิงอย่างนี้ดิ
ปาดคอ
ปลาไหม้แล้วปลาไหม้แล้ว
เอ็ดมาครับเห็ดจำแก้วกันแก้วเห็ดแก้วเห็ดนะครับเห็ดยังก็เฮ้
ฟัง
เห็ดฟางครับนี่ เบิ่งเบิ่ง
เห็ดเปียง
เผาบักพริกเผาเรียบร้อยแล้วครับลวกเรียบร้อยแล้วเราไม่ใช่ตำครับ มาตำเครื่องก่อน เอาเละวะนี่ เอาเละปะ
เอาพอละเอียดละเอียดพอ
เบิ่ง
พอมันเข้ากัน
เบิ่งกับเบิ่งกับพี่น้องเบิ่งเบิ่งคุณมืออีหลีวะ
โอ้สุดยอด แล้วคนดู
เอา
อ่ะ
เอาพอละเอียด หอมนะครับนี่
ละเอียดเด้อ
หอมครับโอ้โห เอาได้บักพริก
หอมมันมัน
อืมให้บักพริกเอาละเอียดไรบ่
ดีนะ
เจียวอย่างนี้
เห็ดฟางจอดเห็ดฟาง
เจียวเห็ดฟาง จะเสียบเลย
บ่เห็นบ่เห็น
ว่าเป็นปลาที่กระตับ
เออตัวที่เออตัวกล้องบังเลยเออ
เจ้าถามคนไทยนะมันยังเห็นไม่เห็นนะ
เออเทียงกันแล้ว อ๋อปรุง
พี่อยากให้เบิ่งอยู่กล้องใช่
แป้งนัว
ภาพมันชัดกันแล้วอ่ะ
จริงแหกคนขึ้นเลยบาด
นิดหน่อย
แถวนี้
อืม
น้ำปลาเหยาะ
สู้ขึ้นเลยวะ เนี่ยมันสู้เลย
ๆยอด
จัดเชฟ นี่
เละ ปลาแดะปลาร้าปลาแดะ
โอ้ใส่หลายไปเด้อ
นี่ เปียง
คนนี้หามาหลาย
ว่า
แม่น หาจนเมื่อยเด้ ปลาล่า
เอาเบิ่งพี่ อืม ตำเพราะไม่ต้องตำแหลกอะไรก็ได้ครับตำเพราะพริกมันแตกเลย
แม่นนะ
อืมช่างไงที่ยังกันนะเพิ่มเพิ่ม
ฮะ
ปากอย่างที่เท่า
โกกีโกกี
โอ้ ผมทางนี้ทอดปลาครับ
แป้งโกกี
สวัสดี เสียบ
บ่ตายจริง
มีคนให้กำลังใจพร้อม ยอด ต้องถามไอ้หน่วงด้วยนะว่าเราไม่เคยกิน ต้มปลาปูเคยที่กินต้มปลาสลาม
ครับอย่างนี้ไม่เคยกินครับเคยกินแต่ต้มปลาสลาม
สุดยอดครับ
ไม่ใช่ชวนหรือใช่จานเนี่ยเจ้าเนี่ย
ได้สวยเลย
โอ้ทอดปลา
เดินในจานคุยบ่ได้
อืมครับสุดยอด
ทอดปลากระโห่ตัวเนี่ย
ปลากระโห้ยัง
เทียน โอ้มันสองตัวดิ
เขาไปปล่อย
ว้า
ปล่อยปล่อยปล่อยคือหัวมันหน่อยมันหน่อยอยู่
พี่ครับคนเหปล่อย ครับโอ้แสดงโมเมนต์ปากกระโห่แล้วครับ
แมนดูอุ้มขึ้นนะกระโหนะ
คนเหปล่อยคือคนนี้ครับ เบอร์ยี่สิบสามอ่ะให้ปล่อย
เขาจะให้วานให้ได้ปลาบึกอะนะ
เอ่อ
กระโหเนี่ยต้องได้อุ้ม
ครับพี่ตัว
อีพีหน้านะครับ
ขึ้นนะ รถ
อี พี หน้ามีไอ้สาพิรุษไอ้ปลาบึกใหญ่
บ่
นะครับ
จากประมาณจากโลพี่
เพราะท่านเห็นตัวมันอยู่
ประมาณห้าสิบโล
อีกสามปี
แต่ว่า ถ้าบอกว่าน่าจะ
เอาโอเวอร์อะไร
พี่โทษอีกสามปี
สิบกิโลอยู่มั้ง
เอาโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้ง
มันต้องเอา
คลิปนี้
เห็นตัวมัน
ไอ้ขนมปังวะ
สองสองสองหลัง
ขนมปัง
นี่
ขนมเออขนมปังปืน
นี่ห้องน้ำ ไอ้ ห้องน้ำโอ้ใส่คอ ไอ้เครื่องปรุงใส่อย่างเนี้ยเนี่ยครับ
อูมามิเน้นอูมามิครับ
เออฮะ
อูมามิ
อูมามิอย่างเดียว
ครับ
กับ
เกลือครับ
เกลือ
โอ้มีใครๆก็รู้ว่า
อืม
ผงชูนัว
อร่อย
เอาขามาสุกมัน โอ้หอมเลยเลยนี่
A few moments later.
เป็น เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมเมนูที่เราเฮ็ดมาครับนี่ ทอดยังก็ปลา ปลาตะเพียนครับ
ปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิ่นครับปลานิ่นใส่เหล็กแจ่วเห็ดเฟืองเห็ดฟางครับ แล้วก็ ต้มปลาปลาบูครับผม
จากพี่ไอ้
ฮะปลา
จากพี่ไอ้
ปลาพี่ไอ้ นะแล้วก็
บู
บู แล้วก็ยังไง
ปลาส้ม
ทอดปลาสมครับผมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมกับทีมงานครับ นี่
เขา
มาเด้อครับกินข้าว
กินเข่าเลย
ใส่น้ำปลาอีกไหมแล้วแต่นะแล้วแต่ด้วย
แล้วก็ เชฟมิ่ง โอเคครับผมมาเด้อกินข้าวครับผม บ๊ายบาย
มีว่านางผีไหม
กินข้าว